ในการเริ่มต้นใช้งานกล้องนะครับ อันดับแรกก็ติดตั้ง Memory Card สังเกตดูดีๆ เขาจะมีรูป Memory Card ให้นะครับ คุณก็หันหน้าให้ตรงกับรูปนะครับ แบบนี้ปกติผมส่องแล้วนะ ทองแดงอยู่ด้านล่างนะครับ ขั้วสัมผัสอยู่ด้านล่าง เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลย แล้วใช้เล็บค่อยๆจิกครับ ค่อยๆจิกจนดังแก๊กนะ โอเค แล้วเขาจะไม่เด้งออกมา ถือว่าเสร็จแล้วครับ คราวนี้สามารถที่จะทดสอบเองได้ก่อนที่จะไปติดตั้งที่รถยนต์นะครับ ด้วยการใช้พอร์ตที่เป็นสายของเขาเอง แล้วก็เสียบอะแดปเตอร์มือถือก็ได้นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ สังเกตดูไฟขึ้นมาแล้วครับ ตรงนี้นะครับ ปกติเขาก็จะอยู่ท่านี้ Hikvision โอเค มาแล้วครับ ถือว่ากล้องเริ่มทำงานแล้วนะครับ ถ้าเขาเจอ memory เขาก็จะเริ่มบันทึกเลย สังเกตดูไฟสีแดงนะครับ บริเวณตรงหัวจะมีปุ่ม power อยู่นะครับ ซึ่งปุ่ม power เขาจะมีเขียนกำกับไว้นะ ปุ่ม power ก็คือเป็นเบอร์ เจ็ด นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา hold หรือกดปุ่ม power ค้างไว้จะเป็นการ restore factory setting นะครับ restore ค่า default นะ ไม่ควรกดเล่นนะครับ ถ้าเกิดเป็นกด หนึ่ง ครั้งก็จะเป็นการสลับระหว่าง Wi-Fi โหมด หรือไม่ก็โหมดแบบไม่มี Wi-Fi นั่นเองนะครับ คือเปิดกับปิด Wi-Fi นะครับ ถัดมาเป็นการโหลดแอปบนมือถือ แอปที่จะใช้ก็จะเป็น Hi Dash Cam ตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นลักษณะรูปร่างแบบนี้ ผมโหลดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยโหลดก็เนี่ยครับสัญลักษณ์นี้นะครับ ผมเปิดใช้งาน พอเปิดใช้งานเขาจะเข้ามาในหน้านี้นะครับ แล้วหลังจากนั้น Add device ครับ หลังจากนั้นเขาบอกว่าต้องไปสลับให้มือถือเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่กล้องปล่อยออกมานะ ซึ่งแน่ๆ ตอนนี้กล้องควรจะปล่อย Wi-Fi ออกมาแล้วนะครับ เป็น เอ พี Mode นั่นเองนะครับ สังเกตดูถัดมาด้านล่าง รหัสผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ นี่คือรหัสผ่านในการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะ ก็ลองกด Connect เขาจะเด้งมาเองนะครับ เด้งมาให้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เขาจะบอกว่าให้คุณเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่กล้องปล่อยออกมานะ คือตัวนี้นะครับ ดี หนึ่ง Pro กดเชื่อมต่อได้เลย หลังจากนั้นก็ใส่รหัสผ่านครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ตามนี้แล้วก็เข้าร่วมครับ โอเค เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่กล้องปล่อยออกมาได้แล้วนะครับ รอขึ้นเครื่องหมายถูก สลับไปแอปนะครับ ตัวนี้ Wi-Fi Connect เชื่อมกล้องแล้วก็ Enter เข้าไปได้เลยนะครับ เขาจะพยายามเชื่อมต่อกับกล้อง ก็คือกล้องตัวนี้นะครับ Activate now เราจะ Activate ใช้งานนะครับ ลองดูซิว่า Activate ได้ไหมนะครับ ซึ่งถ้า Activate เขาก็จะสามารถใช้งานฟังก์ชันได้นะครับ ผมก็จะ Activate นะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่ครับ คุณสามารถตั้งรหัสผ่านเองได้เลย หลังจากที่กำหนดรหัสผ่านเองแล้วนะครับ กดปุ่ม Activate ครับ
Start recording.
เพื่อให้กล้องเปลี่ยนรหัสผ่าน Wi-Fi เป็นตัวที่เราใส่ไปนะครับ ตอนนี้เขากำลังตั้งค่าอยู่ สังเกตดูไฟกระพริบ อ่า โอเค มาแล้วครับ Hikvision D หนึ่ง Pro E สามหกแปด นะครับ พร้อมแล้วก็กด Connect Device โอเค มาแล้วครับ เป็นตัวล่าสุด อ่า นี่นะครับ สังเกตดูวิดีโอ โอ้โห ชัดดี ตอนนี้เปิดกล้องขึ้นมาแล้วนะครับ กล้องทำการบันทึก เขาจะบันทึกทันทีหลังจากที่รถสตาร์ทแล้วไฟเข้ากล้องนะครับ เป็นการเปิดอัตโนมัตินะ แล้วก็จะปิดอัตโนมัติหลังจากที่เราดับเครื่องยนต์นะครับ ตอนนี้ไฟสีแดงกระพริบอยู่ แสดงว่าบันทึกลง Memory Card อยู่นะครับ ผมจะลองเชื่อมต่อ ในการเชื่อมต่อเราจะต้องเชื่อม Wi-Fi กับ Wi-Fi ที่กล้องปล่อยออกมานะครับ หลังจากนั้นก็กดเชื่อมต่อสังเกตดูครับ ภาพก็ถือว่าคมชัดดีระดับ สอง เค นะครับ เขาจะคมชัดไกลนะ รู้สึกว่าถอยออกมาก็ยังคมชัดอยู่นะครับ ก็ตามนี้ชัดเจนสังเกตดู Memory Card นะครับ เป็นมาตรฐานของกล้องที่เป็นความละเอียด สอง เค อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู traffic จริงอีกทีนึงในการทดสอบกล้องแล้วก็ความไวของกล้อง ตอนนี้คือเราดูภาพสดกล้องก็บันทึกอยู่ปกตินะ สังเกตดูไฟกระพริบนะครับ บางยี่ห้อเวลาที่เราเชื่อมต่อไปยังกล้องผ่านการดูสดแบบนี้ผ่าน Wi-Fi กล้องจะหยุดบันทึกนะ แต่ว่า Hikvision D หนึ่ง Pro ก็ยังบันทึกอยู่ปกตินะครับ ถือว่าเยี่ยมนะ เราสามารถบันทึกหรือกดถ่ายรูปสดได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการถ่ายรูปคุณก็กดเนี่ยครับ แล้วเขาจะบอกว่าถ่ายรูป success นะครับ ถ้าต้องการดูรูปก็เข้ามาที่นี่นะครับ แล้วก็ถ้าต้องการดูวิดีโอก็เข้ามาย้อนหลังตรงนี้ เขาจะบันทึกไว้หมดเลย สังเกตดูนะครับ บันทึกตลอดเวลา จะมีการบันทึกอยู่ สาม แบบนะครับ แบบแรกก็จะเป็นบันทึกรูปภาพ แบบที่สอง playback ปกตินะครับ บันทึกวิดีโอตามปกติ แบบที่ สาม คือ emergency อันนี้ก็เป็นสเปคมาตรฐานทั่วไป ถ้าเกิดว่ามีการสั่นไหว เขาก็จะบันทึกช็อตสั่นไหวเอาไว้ มันคือ emergency อย่างหนึ่ง กรณีที่โดนชน กรณีที่เบรกกระทันหัน เขาก็จะบันทึกวิดีโอ เซฟตัวนั้นเอาไว้ให้ลบไม่ได้นะครับ เหมือนล็อกวิดีโอนั่นเอง ก็เป็นฟังก์ชันมาตรฐานที่ Hikvision Dash Cam ตัวนี้นะครับ ดี หนึ่ง Pro ทำได้นะครับ ถือว่าโอเค ครบตามฟังก์ชันใช้งานได้ดีตัวเล็กนะครับ กระทัดรัดไม่กินพื้นที่ด้วย ส่วนการใช้งานเบื้องต้นก็จะมีเท่านี้ จะมีการตั้งค่าอยู่ในนี้นะครับ การตั้งค่าก็จะมีเรื่องของ resolution แล้วก็ frame rate นะครับ ปกติแล้วตั้งไว้สูงสุดเลย รุ่นนี้เป็น สอง เค หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี อยู่แล้วนะครับ ก็ตั้งไว้สูงสุดตามนี้นะครับ ถัดไปเป็นในส่วนของ audio นะครับ Audio on when recording ก็คือจะบันทึกเสียงไปด้วยไหม บันทึกเสียงคุยเสียงภายนอกนะครับ Video duration ก็คือทุกช็อตที่เซฟจะกี่นาทีนะครับ ผมตั้งไว้ หนึ่ง นาที เพราะว่าถ้าเกิดว่ามากกว่านี้อาจจะมีการชนแล้วตัววิดีโอเสียหายได้ ก็บันทึกบ่อยๆเอา บันทึกช็อตละ หนึ่ง นาทีกำลังสวยที่สุดนะครับ ถัดไป Mirror Setting คือการกลับภาพ กลับบนลงล่าง กลับซ้ายไปขวาหรือกลับทั้งคู่อะไรพวกนี้สามารถเลือกได้นะครับ ถัดมาเป็นเสียง เสียงของกล้องนะครับ ก็ดังแค่ไหนตามที่คุณต้องการเลย Watermark ก็คือตัววิดีโอจะบันทึกเดทกับโลโก้เอาไว้นะครับ เพื่อที่จะให้เห็นว่าวิดีโอเป็นวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นในส่วนของ G sensor ความไว G sensor เป็นระดับกลางนะครับ แล้วก็เรื่องของ Light Frequency ผมปรับเป็น หกสิบ นะ อันนี้แล้วแต่เลยปกติถ้าเป็น ห้าสิบ ก็คือจะเป็นไฟทั่วๆไปนะครับ ไฟบ้านอะไรพวกนี้ก็ ห้าสิบ เฮิรตซ์แต่ผมก็ต้องการสูงๆ ก็ปรับเป็น หกสิบ เฮิรตซ์ไปเลยนะครับ แล้วแต่คนชอบหรือจะเป็น default ที่ ห้าสิบ ก็ได้นะครับ Dashcam Information ตัวนี้เป็นข้อมูลของกล้อง แล้วก็ Memory Card นะครับ คุณจะ format memory card ไปด้วยก็ได้ หรือยังไม่ format ก็ได้นะครับ ผมก็ format ไปก่อนหน้านี้แล้ว ถัดมา Network Parameter ตัวนี้จะเป็นชื่อ Wi-Fi ของกล้องแต่ละรุ่นที่เขา fix มาแล้วเป็นรุ่นแล้วก็เป็นรหัสนะครับ คุณเปลี่ยนตัวรหัสผ่าน Wi-Fi ไปแล้ว ตรงนี้ก็ต้องจดไปด้วยนะ เวลาที่เราต้องการเข้ามา access ก็จำเป็นต้องใช้รหัสผ่าน Wi-Fi ตัวนี้เชื่อมต่อนะครับ หรือถ้าใช้งานไม่ได้ก็กด reset กล้องไป reset ผ่านปุ่ม power ง่ายมากนะครับ แล้วก็ถัดไป restore default นะครับ จริงๆ การ restore default ผ่านเมนูก็ได้ หรือจะกดที่ปุ่ม power ค้างเอาไว้ก็เป็นการ restore นะครับ restore ง่ายมากแล้วเชื่อมใหม่ได้เลยนะครับ ออกแบบมาให้สะดวกดี ไม่ต้องแคร์ไม่ต้องสนใจเรื่องของการเก็บ setting เพราะว่า setting มันไม่เยอะนะครับ สามารถ restore ได้เรื่อยๆตราบใดที่คุณยังอยู่กับกล้อง คุณสามารถกดปุ่ม power ค้างเอาไว้เพื่อ restore เป็นค่า default จากโรงงานได้เลยแล้วค่อยเชื่อมต่อใหม่นะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้เลย เข้าถึงง่าย ถึงแม้ว่าบางทีเรา accident จำรหัสผ่านไม่ได้ก็ reset ไปเลยนะครับ การใช้งานเบื้องต้นจะมีอยู่เท่านี้ สามารถที่จะเช็คเวลาได้ ตอนนี้เวลาเปลี่ยนไปตามมือถือที่เราเชื่อมต่อนะครับ ทุกอย่างโอเค ผม disconnect ออกมา ก็เท่านี้เลยครับ
ในการติดตั้งนะครับทั่วๆไปก็ให้คุณลอกฝั่งนี้นะครับที่เป็น before application ตรงนี้ออกมานะ แล้วก็เอาฝั่งที่เป็นใสๆไปติดข้างบนตรงนี้นะครับ ที่ผมติดเอาไว้ตรงนี้ เพื่อที่จะให้กาวสองหน้าแปะอยู่ จะได้ไม่ติดกับฟิล์ม เวลาที่เราลอกออกก็ลอกเฉพาะแผ่นที่เป็นฟิล์มใสๆนี่ออกมาพร้อมกับกล้องเลยนะครับ หลังจากนั้นก็แนะนำว่าให้เล็งก่อนนะครับ เล็งแบบนี้ เล็งมุมกล้องก่อน ให้คุณเอากล้องมาทาบกับแบบนี้นะทาบไว้แบบนี้หาเอียงนิดนึงเพื่อที่จะได้มุมกล้องที่สวยงาม แล้วก็ส่องมุมกล้องในมือถือนะครับ พอส่องมุมกล้องเสร็จแล้วค่อยแกะกาวสองหน้าแปะนะ จะสังเกตเห็นว่ากล้องตัวเล็กๆนะครับเนี่ยเท่ากับ สอง นิ้วผมเลยเล็กๆ อยู่ซ่อนอยู่ข้างหน้านะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นรถที่กว้างๆด้านหน้ากว้างๆก็จะเห็นว่าเหมือนจะไม่มีกล้องเลยเพราะมันเล็กมากนะครับ แต่อย่างของผมเนี่ยของผมมีกล้องหลายตัวมันก็จะชิดๆกันอยู่แบบนี้ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเท่าที่สังเกตดูนะครับ บริเวณที่เป็นตัวกล้องเนี่ยจะหมุนกลับด้านได้ คุณสามารถหมุนย้อนกลับมาเพื่อจะให้มาส่องในห้องโดยสารก็ได้นะ หมุนไปหมุนมาได้ แต่มันก็จะแน่นนิดนึงนะครับ ค่อนข้างแน่นพอสมควร ถ้าเกิดว่าหมุนกลับมาเนี่ยอาจจะต้องใช้แรงเยอะและอีกอย่างหนึ่งคือถามว่าควรไหมก็แนะนำว่าซื้อ สอง ตัวต่างคนต่างบันทึกดีกว่า บันทึกด้านหน้า หนึ่ง อัน บันทึกในห้องโดยสาร หนึ่ง อันก็น่าจะดีกว่านะครับ ส่วนเรื่องที่เป็น Parking Mode นะครับ ตอนนี้ยังทำไม่ได้ คุณจะต้องซื้อสายเพิ่มนะ เพื่อเป็นสาย ยู เอส บี อาจจะเป็นชุดคิดของเขาเพื่อให้มาทำงาน Parking Mode แล้วเชื่อมต่อไฟให้ตลอดเวลาถึงจะทำงานได้นะครับ
ถัดไปจะเป็นวิดีโอที่เอามาจากกล้องนะครับ สังเกตดูภาพชัดเคลียร์ทั้งเฟรมเลยนะ ป้ายซอยถนนก็ชัดนะครับ แล้วก็ป้ายหน้าร้านบริเวณทางขวากู๊ดเยียร์ก็ชัดนะ ชัดทุกอย่างเลย สังเกตดูป้ายทะเบียนคันหน้าก็ชัดเคลียร์มากๆ ทำได้ดีครับ ต้องบอกว่าเยี่ยมเลย ภาพ สอง เค จากกล้อง ถือว่าชัดแจ๋ว สังเกตดูไกลๆนะครับ ป้าย ป้ายบริเวณทางแยกที่เป็นสีเขียวด้านบนนะครับ ก็ชัดนะแล้วก็รอสังเกตดูจะมีมอเตอร์ไซค์ผ่านเข้ามาทางขวานะครับ ถ้าเกิดมอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วผ่านไปค่อนข้างชัดนี่ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ ตอนนี้ป้ายทะเบียนคันทางขวาข้างหน้าสีดำก็ชัด สังเกตดูมอเตอร์ไซค์ที่ผ่านมานะครับ ป้ายทะเบียนมอเตอร์ไซค์ตรงนี้จับได้หมดเลย ลองฟังเสียงจากวิดีโอบ้างนะครับ จะเป็นเสียง spoil หนังนะ
ป่า แต่ทว่าในตอนนี้มันดันเงียบเกินไปแล้ว เขาตื่นเช้าขึ้นมาพร้อมกับเดินไปตามท้องถนน ในรถยนต์แต่ละคันนั้นเต็มไปด้วยศพของพวกเขาไม่มีใครรอดชีวิตเลยครับทั้งยังอยู่ในโบสถ์ในตัวเมืองด้วยผู้คนนั้นได้ตายอยู่ที่นี่จากอะไรบางอย่างที่ฆ่าชีวิตของพวกเขา
เสียงจะค่อนข้างถือว่าชัดแล้วก็ฟังรู้เรื่องเลยครับ เป็นเสียงในห้องโดยสารนะครับ
ซึ่งมันก็ไม่มีเวลาแม้จะให้พวกเขาเดินทางกลับบ้านเลย ทุกคนตายอยู่คาม้านั่ง ตายอยู่บนพื้นของโบสถ์หมายความว่า
ค่อนข้างถือว่าเยี่ยมเลยในการบันทึกเสียง ตอนกลางคืนภาพใสเคลียร์มากชัดมากนะครับ แสงพอดีเป๊ะเลย ลองสังเกตแสงไม่มีแสงแยงตานะด้านบนก็จะมีแสงแต่ว่ารู้สึกว่าเขาตัดแสงได้ค่อนข้างเคลียร์นะครับ สังเกตดูแท็กซี่ป้ายทะเบียนแท็กซี่ จังหวะที่อยู่ใกล้พอสมควรก็จะอ่านป้ายแท็กซี่ออกนะครับ ตอนนี้แสงค่อนข้างมืดพอสมควร แต่เขาก็ยังสามารถที่จะให้ความสว่างได้ เนื่องจากว่ามีระบบเพิ่มแสงสว่างที่ดีมากนะครับ ลองสังเกตป้ายบอกทางด้านบนสีเขียวก็ชัดนะครับ จังหวะนี้กำลังจะติดไฟแดง ลองสังเกตป้ายทะเบียนแท็กซี่คันหน้านะครับ พอเข้าไปใกล้ๆสามารถอ่านได้อย่างชัดแจ๋วเลย แต่ก็จะมีบางจังหวะที่ไฟผมส่องคันหน้า ป้ายทะเบียนก็จะมีแสงสะท้อนนะครับ นิดหน่อย ลองสังเกตป้ายทะเบียนคันทางขวาก็ได้ครับ ยังชัดแจ๋วอยู่เลย ถือว่าให้รายละเอียดได้ดี กล้องทำหน้าที่ได้ดีนะครับ ลองสังเกตป้ายทะเบียนแท็กซี่นะ สีแล้วก็ภาพแล้วก็รายละเอียดครบครับ วินาทีของป้ายไฟเขียวไฟแดงก็ชัดแจ๋วเป๊ะๆเลยจังหวะนี้ดูภาพข้างทางครับ เป็นร้านอาหาร เซเว่นอีเลฟเว่น เคลียร์รายละเอียดได้หมดนะครับ กลางคืนถือว่าทำได้ดีถึงค่อนข้างดีมาก เนื่องจากว่ากล้องเขาเป็นกล้อง สอง เค ฉะนั้นรายละเอียดย่อมสูงอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติขอแค่ภาพเคลียร์ภาพชัด ทุกอย่างก็ลงตัวครับ ผมจะขับด้วยความเร็วสูงขึ้นเพื่อที่จะดูว่ากล้องย้วยหรือเปล่านะครับ ลองสังเกตดูป้ายทะเบียนของคันทางซ้ายสีขาว ก็ถือว่าเยี่ยมครับ อ่านได้ป้ายบอกทางด้านบนถือว่าชัดแจ๋วนะครับ แสงเยอะดี ตอนนี้มีแดดก็เลยทำให้กล้องจับภาพได้ละเอียดมากนะครับ สังเกตดูข้างทางดูถนนดูลายถนนไม่ย้วยนะครับ ถือว่าภาพคมชัดกริบเลย ตอนนี้กำลังจะเพิ่มความเร็วมากขึ้น สังเกตดูป้ายทะเบียนคันหน้าก็เห็นแต่ไกลเลยนะครับ คุณลองซูมดูผ่านวิดีโอนะ จะเห็นรายละเอียดที่ค่อนข้างที่จะโอเค ต้องขับไปใกล้นิดนึง ให้อยู่ภายในเฟรม ให้อยู่ภายในระยะก็จะเห็นรายละเอียดครบนะครับ ตอนนี้ลงสะพานมาแล้วครับ จะเพิ่มความเร็วนะครับ การเพิ่มความเร็วก็จะมีผลในเรื่องของภาพย้วยลองสังเกตป้ายบอกทางด้านบน ถือว่าเยี่ยมครับ ตัวหนังสือชัดมาก ลองสังเกตป้ายทะเบียนคันหน้าก็ได้นะครับ ที่ผมกำลังจะแซงลองอ่านป้ายโฆษณานะ ตอนนี้ความเร็วกำลังเพิ่มขึ้นสูง น่าจะถึงร้อยแล้วครับ กล้องก็ยังชัดกริบอยู่ดี ป้ายสะพานภูมิพลหนึ่งก็สามารถเห็นได้ชัดเจน ลองอ่านป้ายทะเบียนคันทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมขับไปใกล้ๆ ลองอ่านป้ายทะเบียนแล้วก็ดูป้ายบอกทางสีเขียวทางด้านซ้ายบนนะ ชัดมากจริงๆนะครับ ถือว่าโอเคเยี่ยมเลย เป็นกล้องที่บันทึกภาพได้ละเอียดนะครับ หลังจากที่ทดสอบแล้วก็รู้สึกว่าโอเคมั่นใจที่จะใช้ที่จะแนะนำนะครับ กล้องตัวนี้สามารถที่จะใช้งานได้อย่างคุ้มค่า ราคาแค่ประมาณพันต้นๆเอง Hikvision ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ค่อนข้างถือว่าเยี่ยมครับในมุมของการออกแบบกล้องทั้งกล้องวงจรปิดที่บ้านกล้องหน้ารถ แล้วก็กล้องอื่นๆในนาม Hikvision นะครับ ก็เอาของดีๆมาแนะนำประมาณนี้ ท่านใดที่ต้องการกล้อง Hikvision รุ่นนี้ก็ตามลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์เอาไว้ได้ เดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบเพิ่มให้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ